จะมา พามาชมไก่ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากทุกคนเอ้ย เนี่ย แปลกยังไงรู้ไหมเนี่ย มาไข่อยู่รถเข็นเนาะ รถพ่วง มีไก่อยู่สองตัว ตัวเหมือนกันนี่แหละค่ะ เขาเมื่อเช้าเนี่ยเขายืนอยู่เนาะ แต่เขาก็ไข่ เมื่อเช้านี้เห็นยืนอยู่แบบเหมือนว่าเขาจะฟักนะ แย่งกันที่จะฟักไข่นะคะ เขามาไข่ใส่ที่เดียวกันเนาะ เขามาไข่ใส่ที่เดียวกัน แต่มันก็รวมๆกันนะ มันไม่ได้แยกอยู่อย่างนั้น ท้ายสุดท้ายแล้วเขาก็แยกออกนะคะ เขารู้ได้ยังไงว่าตรงไหนไม่ใช่ของเขาอะนะ ตัวไหนของเขาเนี่ย เขาแยกออกไม่ฟักนะ ตัวนั้นอ่ะ เขาจะให้เพื่อนเขา แล้วเขาก็แยก ของเขามาฟักเอง นะคะ โอ้ยเขาเก่งเนาะ นี่ก็เป็นที่แปลกอยู่นะมันก็แปลกอ่ะ เธอจะรู้เรื่องขนาดนั้นก็ไม่ได้นะ ใต้พื้นน่ะ กระสอบท่าทางจะมีอีก อ้าวมาไข่ใส่ด้วยกันพอจะฟักเนี่ย พอจะฟักก็ เขี่ยออกใช่ไหมเนี่ยเขี่ยออกใช่ไหมเนี่ยเธออ่ะ เขี่ยออกแล้วรู้ได้ไงว่าไข่ตัวไหนเป็นของตัวเองและไข่ตัวไหนเป็นของเพื่อนนะฮะ เพื่อนก็ไข่ ตัวเองก็ไข่ไข่ด้วยกันน่ะ ไปไหนแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่นู่น เขี่ยออก มันก็ ดูเรื่องเนาะไก่นี่ เมื่อก่อนนะวันก่อนน่ะไม่ใช่เมื่อก่อนวันก่อนก่อนก่อนหน้านี้ จะพูดให้ฟังเห็นเขามาไข่ใส่รถใช่ไหมเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาไข่สองตัว ทีนี้เขาก็เราก็เอาฟางมาให้เขาน่ะเอาฟางมาใส่ใช่ไหม ทีนี้เขามาล่ะเขาจะไข่เขาก็เห็นฟางขึ้นมันแปลกหรือเปล่าเขาก็เขี่ยออกเขี่ยออกมาไว้ตรง แจตรงรถตรงสังกะสีอยู่อะนะที่ไม่มีฟางใช่ไหมเขาเขี่ยออกไปไว้นู่น ตอนที่ไข่ยังห้าฟอง <laughs> มองมองมอง นะคะ อ้าวเราก็ เห็นอย่างนั้นแล้วเราก็เอามาไว้คืนอีกเอามาไว้คืน ก็ เอามาไว้คืนพอเขามาเขาเห็นเขาก็เคลียร์ไปอีกเอามาไว้คืนแล้วเคลียร์ไปอีกอ้าวอะไรกันทีนี้สุดท้ายท้ายสุดแล้วเราก็เลยปล่อยเถอะ นะคะ ปล่อยดีกว่า พอเราปล่อยปุ๊บ <laughs> เขาเขี่ยมาไว้ฟางทีนี้ เนี่ยเขี่ยมาเอง ยังไง ยังไงแยกฟักนี่เห็นไหม รู้ด้วยนี่ว่าไข่ตัวไหนของตัวเองตัวไหนของเพื่อนนะ นะคะ มันทั้งที่มองกันอยู่นะไข่นะ เพราะว่าตัวนั้นมาไข่ ก็ออกไปแล้วตัวนี้มาก็ออกไป อ่ะยังไงนี่ โอ้ สูนี่ ฟักทั้งหมดไม่ได้หรอกคาดว่าอยู่ในตรงกระสอบตรงพื้นใต้พื้นนี่ขาวๆนี่ น่าจะ มีไข่อีก นะ แต่ไม่ได้นะนี่แต่ไปได้ก็บินออกนี่ ใช่ไหม แย่งกันกับเพื่อนใช่ไหม ไม่ใช่แย่งนะหมายความว่า คือแบ่งเอาตรงนี้เอาตรงนี้อ้าวของเธอซะใช่ไหม มันก็แปลกตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะเห็นยืนอยู่ตรงนี้น่ะยืนอยู่ตรงรถนี่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเลอะหมดแล้วนี่เลอะหมดแล้วนี่ พากันยืนอยู่มีตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียเนี่ยสองตัว ยืนอยู่ นะ ยืนอยู่คือคุยกันรู้เรื่องเหรอ ก็แปลกใจว่ายืนอยู่ทำไมยืนจ้องกันอยู่นะทุกคนยืนจ้องกันอยู่ เออ สักพักหนึ่งมาเห็นแบบนี้ มาเห็นเป็นแบบเนี้ย ตอนนั้นน่ะตอนที่เขายัง ไข่อ่ะมันก็ ยังอยู่ ยังอยู่รวมกันอยู่เลย ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองเอียงข้างมองหรอก <laughs> แกไม่ต้องมองฉันหรอก ฉันอยากจะรู้ <laughs> ว่าทำไมเธอรู้ ว่าตัวไหนเป็นไข่เธอตัวไหนเป็นไข่เพื่อนนี่ฮะ <laughs> เธอเก่งเนาะ ในกระสอบมันต้องมีในกระสอบต้องมีแน่ๆเลย เอาไปดิ เดี๋ยวจะดูไข่เดี๋ยว เอาไงดี ถ้าสมมุติว่าเอาไปรวมกันให้เขาฟักเขาก็ไม่ฟักหรอกเชื่อไหม เพราะเขารู้ว่าไม่ใช่ของเขา อาจจะมีกลิ่นหรือเปล่า แปลกมากเลย ไม่น่าล่ะสังเกตเห็นว่าเออ ทำไมเขาเขี่ยออกจากฟาง มีตอนนั้นมีไข่5 ฟองเราก็เอาฟางมาใส่ให้เนาะเห็นว่าไข่ ไข่5 ฟอง เขาก็เขี่ยออกจากฟางไปไว้ตรงแจนั่น ไปอยู่3 ฟองยังเหลืออยู่ในฟางน่ะ2สงสัยเขารู้ว่าไม่ใช่ไข่ของเขาแน่ๆเลยสงสัยว่าไข่รวมกันตั้งแต่นู่นมานะ ถึงได้เวลาฟักแล้วก็ถึงมาเขี่ยออกอย่างเงี้ย ใช่ไหม นี่ตรงนี้นี่มันมีไข่แน่ๆนี่ตรงนี้นี่มีไข่นี่ นี่นะมีไข่ กบไว้อ่ะ เขี่ยแล้วก็กบไว้เอาแต่ของตัวเองมาฟัก ของตัวอื่นเขี่ยทิ้งเลยเหรอ เนี่ยไม่เอา เลือกได้ดีจัดสรรได้ดีนะเธอ เนี่ยเขี่ยทิ้ง เพื่อนมาไข่ใส่ด้วยกันไง ขนาดจะจันใจเธอนะเธอรู้เรื่องดีนะเนี่ย นู่นเพื่อนเพิ่นอยู่นู่น จะพาไปดูเพื่อนจะหาว่า พูด แล้วนี่อีกโกหกอีก ไหนล่ะเพื่อนไปไหนล่ะ เมื่อกี้นี่เห็นอยู่นี่ ไปแล้ว ไปแล้วล่ะ เออ ได้อย่างนี้สิ เด้อหมดเลย รถค่อยนี่ นี่ เห็นไหม ฟักหมดไม่ได้เหรอ แล้วจะเอายังไง มันไม่มีได้แค่3 ฟองหรอกที่เขี่ยออกมันต้องมีมากกว่านั้นอยู่ใต้กระสอบนั่นน่ะ เห็นเป็นคูๆอยู่นั่นน่ะ เขี่ยออกเอาแต่ของตัวเอง เอาของตัวเองไปฟัก แบ่งให้เพื่อนได้ไหมมันเป็นไข่ของเพื่อนไม่ใช่ของตัวเอง เขารู้เรื่องสัญชาตญาณนี่เขารู้จริงๆ เฮ้อตัวที่จะไม่รู้นี่ก็อาจจะเป็นแบบว่าแล้วแต่ บางตัวแน่ๆเลยอ่ะ บางตัวนี่เอาไข่อะไรให้ฟักก็ฟักไปนะ ไข่เป็ดใส่ให้ฟักก็ฟักไปแต่ เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะ รู้ ว่าของคนอื่นแล้วว่าของตัวเองนี่เห็นไหมนี่ ไม่นั้นไม่เขี่ยออกหรอกเมื่อเช้านี้ยังกองกันอยู่เลย เช้านี้กองกันอยู่ไข่อ่ะรวมตัวกันอยู่ แล้วเพื่อนเขาจะมาฟักตรงนี้หรอข้างๆกันนี่ใช่ไหม ก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวฉันก็จะเอามาข้างๆมาไว้ตรงนี้อ่ะ มาไว้ตรงแจนี้ใช่ไหม <laughs> เวลาฉันจะออกไปข้างนอกนะฉันก็จะขับออกไปเลย ดีไหม เธอก็ไปกับฉันเลยองนององนององนองไปเลยดีป่ะ <laughs> คอกรกไก่ก็มีบ่ไข่บ่ไปฟักใส่ มีหน้าบ่ฟักใส่รถพ่วงเขาอีก ตัวเดียวก็ไม่พอแล้วสองตัวเองมาไข่รวมกัน พอฟักก็เขี่ยออก <laughs> เอาของเธอของนี่นี่ของฉันนี่ของเธอใช่ไหม คิดแบบนั้นใช่ไหม มันก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์อยู่นะฮะทุกคน สัตว์ทุกประเภททุกชนิดเนี่ยก็แตกต่างกันไปเนาะเขาก็รู้เรื่องจริงๆนะ รู้จริงๆ นี่ไข่เธอนี่ไข่ฉันฉันไม่เอาไข่เธอเธอฟักเองกันแล้วกันนะ เธอมาไข่สิของฉัน แต่ก็อัศจรรย์ใจแปลกใจว่าตัวไหนไข่เพื่อนตัวไหนไข่ตัวเองนี่แหละ นะ ทำไมรู้ฮะ ทำไมรู้ล่ะ เดี๋ยวก็จะเอาฟางมาใส่ตรงนี้ทำรังให้ ไอ้เพื่อนเพื่อนจะขึ้น เขาเคยไข่ตรงนี้เขาก็ต้องฟักตรงนี้ไม่นั้นเขาก็ ย้ายไปไม่ได้ย้ายไปเขาก็ไม่ฟัก ใช่ไหม นั่นแหละทุกคนเลย เรื่องแปลกๆ <laughs> เรื่องแปลกๆนะฮะ เก่งมากเลยไก่ข่อยนี่มันเก่งเพิ่นเก่งหลาย รู้จักแยกแยะไข่ตัวเองไข่เพื่อน เออ เห็นไหม